สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็มาสำรวจนะคะ ดูไร่ดูสวนดูข้าวนะคะ หลังจากน้ำลดนะคะ นี่เราก็จะเดินนะคะ จากตรงนี้นะคะ ไปสุดนู่นเลย นาก็ดำยังไม่เสร็จนะคะ ถอนกล้าน้องสาวก็ได้ประมาณสัก15 มัดนะคะ นี่มาแวะดูสวนมันก่อน โอ้โห นี่นะคะ สวนมันของเรา โอ้ล้มนะคะ ดินมันเละก็ทำให้มันล้ม มันก็สวยอยู่นะเนี่ย ว้าว ไม่มีหญ้าเลย สวนยางก็งามอยู่นะคะเนี่ย ท่วมหัวหมดแล้ว ต้องให้พ่อนิ่มนะคะ มาตัดไอ้พวกไอ้ไม้ใหญ่ๆนะออก ของเรามันสูงนะคะ ไม่ท่วมแถวนี้น่ะ ก็แค่ดินมันบวมก็ถ้าตกแบบนานติดต่อกันหลายวันก็อาจจะมีเน่านะคะ มีเน่าบ้าง แต่อันนี้เราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ รอบแรก แต่ก็อาจจะมีใส่อีกนะคะ รอบถัดไปก็น่าจะเป็นเดือนหน้านี่แหละนะคะ เดือนหน้าเราก็ใส่อีกรอบนึง สวนยางนี่ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ ก็อยากจะหามาใส่ให้อยู่ ว่าจะซื้อยางมาแซมก็จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้แซมนะคะ งานเยอะก็เลยไม่ได้แซม ใส่อีกรอบนี้ก็คงจะเรียบร้อยนะคะ ก็ใกล้ๆจะถอนมันนู่นแหละถึงจะเอามีดมาตัดหญ้าเล็กๆน้อยๆก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ย โอ้งามอยู่นะเนี่ย ไม่ว่ายางกับมันก็ถ้าเราทำความสะอาดนะคะ มันก็สวยงาม ท่วมหัวหมดแล้วค่ะมัน กลัวแต่มันจะล้มนั่นแหละ บางต้นมันก็ล้มไปแล้วค่ะ เราต้องได้มาเหยียบให้ลำมันตรงนะคะ ถ้าไม่งั้นมันเอียงหมดเลยแหละนู่นนะคะ ไปถึงนู่นต้นไม้ใหญ่นู่นล่ะค่ะ เดี๋ยวก็จะไปดูนาต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูนา เพิ่งเอาควายเข้าผูก ออกไปกินหญ้าเมื่อบ่ายๆนะคะ ว่าจะไปขุดจิ้งหรีดก็ค่ำละ เดี๋ยวกลับไปก็ถอนกล้าเพิ่มอีก กล้ายังไม่พอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเอามาดำ ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ นาของคุณแม่ก็ตรงต้นคอต้นนู้นนะคะ ยังไม่ทั่วเหลืออีกประมาณ20 มัด นี่นะคะดำใส่ก็น้ำ ไหลพาดเลยนะคะ ดู อันนี้เขาเรียกว่าราบเป็นหน้ากอง กองดินก็มาถมนะ FC ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ ที่เราดำไปนะ นอนราบเลย น้ำเยอะจริงๆ นี่นะคะ ตรงนี้อีกแล้วก็ตรงข้างบนก็ยังไม่ดำนะคะ ตรงนู้น ที่ปั่นมาแล้วนะคะน่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเหลืออีกกี่มัดนะคะ เดี๋ยวเราก็ หามาใส่ให้เต็มนั่นแหละ ตรงนี้ก็น่าเหลืออยู่ประมาณสัก5 มัดนะคะ ตรงนี้เห็นเพื่อนบอกกัน แต่ว่าข้างบนอีกประมาณสัก30นะคะ ตรงนู้นอีกประมาณ20เป็น50ละ100 มัดนู่นแหละค่ะนะคะ ก็ค่อยๆหามาใส่ อันนี้ก็คันนาขาดอยู่แล้วก็ยิ่งขาดไปใหญ่เลยนะคะเนี่ย ภัยธรรมชาติ เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นล่ะ น้ำแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังเห็นเขียวๆอยู่นะคะเนี่ย เขียวๆดำๆ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนนะคะ รอลุ้นกันเนาะ ว่าจะได้เกี่ยวไหมปีหน้า ไม่แน่อาจจะมาอีกรอบใหม่ แต่ขอให้ข้าวติดก่อนเถอะเนาะ อันนี้เพิ่งปักใส่ปั๊บนะคะ ฝนก็ถล่มแล้ว ค่ะสามสาวกินฟาง เวลาออกไปเลี้ยงนี่โอ้โหนะคะ พากันเลาะสุดๆเลย เนี่ย รอบเย็นๆก็เลยต้องให้กินฟางนะคะ มาม่านั่นเองนะคะ อาหารชั้นเลิศเลย กินเลยลูกกินเลย กินเลยค่ะ เวลาแม่ไปเลี้ยงแล้วพวกเจ้าเดินพาเหรดนะคะเดินพาเหรดแบ่งๆกันกิน เคี้ยวรอบเย็น เดี๋ยวจะให้พ่อมาก่อไฟให้นะคะ หุบเข้าหุบเข้า ฟางก็กินดีดีค่ะ ดีที่เก็บฟางไว้เยอะ ว้าว แซ่บหลาย หอมมากแล้วนะนี่ เขาเก็บไว้ไม่ให้ฝนนะคะ ไม่ให้โดนฝน เหมือนข้าวเกี่ยวใหม่ๆเลย ยังสวยคือเก่า แม่มั่งมีนะคะ สีสุกนะคะ น้องร่ำรวยอยู่ในท้อง อันนี้รุ่งเรือง เดี๋ยวแบ่งๆหน่อยลูก แบ่งให้เพื่อนหน่อย แบ่งให้สองแม่ลูกหน่อย วันนี้ก็ถอนกล้านี่นะคะ FC ยังไม่ทั่วอยู่ของคุณแม่ก็กล้าหมด ดีน้องสาวเพิ่นตกเยอะค่ะ นี่ไง ใกล้ๆ เอาหญ้ามาให้น้องควายนะคะ ก็ถอนกล้า แล้วก็เอาออกไปเดินนะคะ ออกกำลังกาย ของคุณแม่ก็ได้อยู่ประมาณสัก 30 มัด พรุ่งนี้ก็จะไปดำก่อนนะคะ ไปดำให้มันทั่วไปนะคะ ให้เหลือตรงไหนก็ค่อยว่ากันอีกที นี่น้องสาวเพิ่นก็ให้ถอนเอาตรงนี้นะคะ ยาวไปตรงนี้แหละ ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย น้องสาวพ่อนิ่มแบ่งให้ อันนี้ของคุณแม่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ให้ถอนเอาหมดเลย อันที่เขียวๆ ฝั่งตรงก้าฝั่งทางนี้นะคะ เนี่ย คุณแม่ก็น่าจะได้ 30 มัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็เที่ยวไปพาสามสาวไปกินหญ้าด้วยนะคะ ช่วยกันลัด ถ้าไปคนเดียวนี้ไม่ได้นะคะ ต้องช่วยกันลัด นี่เพิ่นก็คาดไปแล้ว เพิ่นก็คงจะถอนอีกนะคะ ส่วนคุณแม่เอาไปดำก่อนนะคะ มื้ออื่นเช้านะคะ นี่ไง ก็เหลือนาเยอะอยู่นะ ปีหน้าก็ค่อยตกให้เยอะนี่ค่ะ มัดกล้ากำลังพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวตัดหางออกก่อน อันที่ดำไปแล้วก็ไม่รู้จะได้ขนาดไหน เพราะว่าดินมันถมนะคะ ดูก่อนมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น เดี๋ยวเราก็เอาไปดำใส่เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนก็น่าจะพักเบรกสักหน่อยให้หายใจนะคะ พอให้ข้าวได้ขึ้นเล็กน้อย เย็นนี้ก็น่าจะมีเมนูนะคะ พ่อนิ่มก็ซื้อปลาทูมานะคะ แต่เรามีมะระนะคะ มีอยู่ แล้วก็มีพวกผัก เดี๋ยวก็ลวกนะคะ ป่นปลาทูกันค่ะนะคะ กินหมูมาหลายวันแล้ว เปลี่ยนเมนูนะคะ เป็นป่นปลาทูกันนะคะ ค่ำนี้ ดวงอาทิตย์จะตกแล้วนะคะ แสงจ้าเลย ตอนนี้ก็นึ่งข้าวไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวก็สายข้าว แล้วก็คงจะทำกับข้าวเลย พรุ่งนี้ไม่ได้กรีดยางนะคะ เป็นวันพัก ก็แต่ช่วงเช้าก็เอาล้อนะคะ มาขนเอากล้า ก็เอาไปเลยนะคะ เอาไปดำ เดี๋ยวจะตัดหางกล้าไว้อยู่ ใส่ล้อไป ขากลับก็เอาหญ้ามาด้วยนะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่แวะนะคะ มาทักทายเติมกำลังใจให้กันและกันนะคะ ในช่องแม่ออฟกกอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ